สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆ ได้รับฟังกันนะครับ แน่นอนฮะก็จะมีเรื่องราวแถลงข่าวก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวของวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วก็เจ้าฟิลิกซึ่งล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยฮะก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาครับบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับพิงค์เลมอนโซดาครับกระป๋องสีชมพู ก็ใครสนใจอยากจะลองนะฮะพิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับงานในวันอาทิตย์นี้นะครับใครอยากจะไปร่วมสนุกดูฟุตบอลกันสดๆเลยฮะ ที่ The Public นะครับเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับไปดูเกมเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับก็ใครสนใจลงทะเบียนเนี่ยไปลงทะเบียนได้ที่ Facebook Fanpage ของสิงห์ World of Football นะครับ ข่าวที่น่าสนใจก็เมื่อคืนนี้มีหลายเรื่องเลยครับไปเริ่มกันที่ มีรายงานว่าเชลซีกับนาโปลีเนี่ยกำลังเจรจาค่าตัวของโรเมลูลูกาคูกันอยู่ครับซึ่งตอนนี้อยู่ในการเจรจาที่เป็นการเจรจาขั้นสูงแล้วนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็มีรายงานครับว่าเชลซีเนี่ยเดี๋ยวจะลงเล่นกับเซอร์เวตจากสวิตเซอร์แลนด์ครับในรอบเพลย์ออฟยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกโดยเกมเหย้านะครับที่สต a ฟอร์ดบริดจ์เนี่ยจะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ส่วนเกมเยือนที่สองครับที่เจนีวาครับจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ นอกจากนี้ครับก็มีรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดครับ ยังอยากได้ตัวคอนอร์กาลาเกอร์อยู่ โดยที่อาจจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขใหม่นะครับก็คือเหมือนว่าอาจจะต้องเจรจากันใหม่เลยซึ่งทางแมตต์ลอก็รายงานเมื่อวานนี้บอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะเปิดการเจรจารอบใหม่กับแอตเลติโกมาดริดในเรื่องของกาลาเกอร์และก็เรื่องของเจ้าฟิลิกนะครับ โดยที่แมตต์ลอครับรายงานเมื่อวานนี้เป็น breaking news บอกว่าเชลซีได้บอกกับเจ้าฟิลิกอย่างชัดเจนว่าสโมสรจะเซ็นสัญญากับนักเตะภายใต้เงื่อนไขของพวกเขาเท่านั้น และมีสัญญาณแล้วว่าเฟลิกพร้อมจะปรับตัวหรือพร้อมที่จะปรับให้เข้ากับโครงสร้างค่าเหนื่อยของทีมนะครับก็คือถ้าเกิดจะเซ็นกับเชลซีเนี่ยเชลซีบอกอะไรก็ต้องทำมาลักษณะแบบนั้นนะครับก็ค่าหนุ่มค่าเหนื่อยจะต้องลดลงไป เยอะพอสมควร นะฮะขณะเดียวกันครับก็ Sky Sport รายงานบอกว่าสื่อหลายเจ้าเนี่ยได้แจ้ง กับเราว่าทางแอตเลติโกมาดริดกับเชลซีเนี่ยกำลังเข้าใกล้การบรรลุข้อตกลงกับเจ้าเฟลิกมากขึ้นเรื่อยๆเชื่อว่าการเจรจาเน้นไปที่รูปแบบของการจ่ายเงินที่เชลซีจะจ่ายให้กับแอตเลติโก คือถ้าดีลเฟลิกซ์สามารถปิดได้เนี่ยก็จะเปิดทางให้คอนอร์ กาลาเกอร์เสร็จสิ้นการย้ายทีมไปแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งเมื่อช่วง ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ สื่อดังอย่างมาเต้โมเรโต้ครับ ของเรเรโวเนี่ยรายงานครับบอกว่าเชลซีเนี่ยเรเรโวเป็นสื่อในสเปนนะครับบอกว่าเชลซีแล้วก็แอตเลติโกมาดริดเนี่ยใกล้มากๆแล้วครับที่จะหาข้อตกลงกันในดีลของเจ้าฟิลิกนะครับเพราะฉะนั้นก็ใกล้จะจบแล้วนะฮะข่าวเพิ่งลงเมื่อ ช่วงประมาณตีห้าบ้านเรานี่เองนะครับตีห้ากว่าๆนะฮะ ขณะเดียวกันครับก็เรื่องราวของโอซิมเฮนกันบ้างนะฮะโรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีได้แจ้งกับนาโปลีในการประชุมในลอนดอนสัปดาห์นี้ว่าพวกเขาต้องการตัววิกเตอร์โอซิมเฮนครับอย่างไรก็ตามครับมันยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นอยู่ครับเพราะเชลซีต้องคุยกับตัวนักเตะก่อนเนื่องจากโอซิมเฮนบอกว่าเขาจะย้ายแบบถาวรเท่านั้นและจะไม่ลดค่าเหนื่อย สิบเอ็ด ล้านยูโรต่อปีลง ขณะเดียวกันนะฮะก็แมตต์ลอเนี่ยรายงานอันนี้เป็น breaking news เลยนะฮะในช่วงประมาณหัวค่ำบ้านเราบอกว่าเชลซีหวังว่าจะบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิมเฮนให้ได้ก็คือจะคว้าโอซิมเฮนมาร่วมทีมให้ได้นะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆเนี่ยโอซิมเฮนเนี่ยเมื่อ สักประมาณ ตีห้าเหมือนกันครับบ้านเราครับเป็นโรมาโน่รายงานครับเขาบอกว่าเชลซีเชื่อว่าโอซิมเฮนเนี่ยจะเป็นเรียกว่า topic ในการเจรจาในช่วงวันสุดท้ายของตลาดนักเตะครับซึ่งอาจจะเป็นการยืมตัวมาเล่นนะครับเป็นลักษณะการยืมตัวแต่ โรมาโน่บอกว่าผมบอกคุณได้นะวันนี้ครับว่าโอซิมเฮนไม่มีความตั้งใจที่จะยืมตัวหรือลดเงินเดือนของเขามาดูกันว่าเชลซีจะสามารถ สร้างสู่สำเร็จอะไรครับเพื่อที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้หรือไม่จริงๆการรายงานข่าวโอซิมเฮนเนี่ยไปในทิศทางเดิมหมดเลยคือโอซิมเฮนไม่ยืม ค่าเหนื่อยไม่ลดแต่เดี๋ยวรอดูครับว่า ตลาดซื้อขายมันจะปิดแล้วเนี่ยเขาจะทำยังไงกับดีลนี้นะฮะเดี๋ยวรอดูนะครับส่วนโรมาโน่ก็รายงานอ่ะผมเพิ่มเติมเรื่องเจ้าฟิลิกให้นะครับ โรมาโน่บอกว่าผมได้ยินมาว่าเชลซีเนี่ยใส่รายละเอียดเพิ่มเติมในดีลข้อตกลงของเจ้าฟิลิก และมันเชื่อมโยงโดยตรงกับผลงานของเขาก็คืออาจจะ ถ้าผลงานดีก็ได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นกับเงื่อนไขเยอะครับแม่เหมือนจะบีบกับลักษณะเจ้าฟิลิกนะฮะก็ใกล้แล้วล่ะโรมาโน่ก็รายงานคล้ายๆกับมาเต้โมเรโตว่าตอนนี้ดีลข้อตกลงเชลซีกับแอตเลติโกมาดริด สำหรับเจ้าฟิลิกและกาลาเกอร์เนี่ย ใกล้จะจบสิ้นแล้วนะครับใกล้แล้วนะฮะ นอกจากนี้ครับก็มีรายงานบอกว่าหากเชลซีต้องการเซ็นสัญญากับเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ย เขาเนี่ยก็เป็น นักเตะที่อยู่ในตลาดเป้าหมายตั้งแต่ เดือนมิถุนายนแล้วนะครับโอ้โหมีข่าวกับเฟเดริโกเคียซ่าด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวโรมาโน่เขาก็บอกว่า ผมมีข้อมูลอัปเดต เกี่ยวกับเชลซีเนี่ยนาทีต่อนาทีเลย นอกจากนี้ครับก็เชลซีเนี่ยพยายามที่จะขายเบนชิเวลครับ ออกจากทีมนะฮะ ก่อนหน้านี้ถ้าเราจำมาได้เบนชิเวลนี่ค่าเหนื่อยเยอะนะครับแล้วดูแล้ว ถ้าปล่อยจากทีมเนี่ยค่าตัวก็ต้องประมาณหนึ่งด้วยนะฮะแล้วก็เชลซีเนี่ยกำลังพยายามขายเบนชิเวล แล้วก็กำลังจะมองหาทางออกในเรื่องของเบนชิเวลอยู่นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ ดูแล้วนิซ่าคิเซล่าก็รายงานคล้ายๆกันครับเรื่องเบนชิเวล เอ่อแล้วก็มาเรสกาเอาเป็นบทสัมภาษณ์มาเรสกาที่นิซ่าคิเซล่าเอามาลงครับ เอ่อ เขาบอกว่าคงจะดีกว่าถ้าเขาย้ายออกไปครับแล้วก็ ออกไปจากทีม เชลซีแล้วก็หาเวลาในการลงเล่นนะครับอ่ะก็ดูแล้วยากนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ปิดดีลเรียบร้อยครับเลสลี่อูโกชุกูครับย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันด้วยสัญญายืมตัวมีการชูเสื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องของเคียซ่าเนี่ยดิมาซิโอก็รายงานเหมือนกันนะครับว่าเชลซีและยูเวนตุสเนี่ยพยายามจะแลกดีลสเตอร์ลิงกับเคียซ่าแต่ล้มเหลวครับเนื่องจากความขัดแย้งแล้วก็เรื่องของปัญหาทางการเงินนะฮะก็ยูเว่ก็คงอยากได้สเตอร์ลิงแต่ว่าเรื่องของค่าเหนื่อย เรื่องของค่าตัวด้วยนะฮะก็อาจจะค่อนข้างแพงนะฮะเรื่องราวของสเตอร์ลิงกับเฟเดริโกเคียซ่านะครับก็อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะฮะ อ่ะที่เหลือก็แมตต์ลอก็รายงานคล้ายกันครับมีความหวัง เอ่อที่น่าจะจบลงได้สำหรับ เจ้าเฟลิกกับคอนอร์กาลาเกอร์ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะที่เหลือนะฮะก็ไปบทสัมภาษณ์บ้างแล้วกันนะครับก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับแมนซิตี้เรื่องแรกก็คือเป๊ป กัวร์ดิโอลาบอกว่าโรดรี้เนี่ยจะไม่สามารถลงเล่นในเกมที่เจอกับเชลซีได้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของความฟิตอะไรอย่างนี้นะฮะที่เหลือนี่มีมาเรสกาสัมภาษณ์ครับบอกว่าเรากำลังทำได้ดีนับตั้งแต่วันแรกเรากำลังค่อยๆพัฒนาขึ้นแน่นอนว่าเรา เพิ่งจะเริ่มต้นกันเมื่อหนึ่งเดือนก่อนมันเร็วเกินไปครับที่เราจะได้เห็นทีมที่ผมอยากจะให้เป็นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มีความสุขเพราะทีมกำลังทำได้เหนือความคาดหมายของผม ขณะเดียวกันครับมาเรสกาก็บอกว่าเรากำลังพยายามปรับเข้ากับวิธีการทำเกมรุกและเพรสซิ่งของคู่ต่อสู้เราจะไม่เล่นแบบเดียวไปตลอดครับเราพยายามจะจับมือเอ่อจะจับตัวอ่าตัวนักเตะเนี่ยแต่ละคนไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาสามารถแสดงศักยภาพออกมาให้ดีที่สุด ขณะเดียวกันครับมาเรสกาก็พูดถึงขนาดของทีมครับที่คนแซวกันว่าโอ้โหทีมนี้นักเตะเยอะเหลือเกินเขาบอกตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยที่ผมคิดว่าการมีนักเตะในทีมถึงสี่สิบสามคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีครับตอนนี้มียี่สิบแปดคนซ้อมอยู่กับผมอยู่การหาทางออกสำหรับนักเตะเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพอลวินสตันลีย์กับลอเรนซ์ สจ๊วตไม่ใช่เขานะครับ นอกจากนี้ครับเขาก็ออกมาบอกว่าเราได้มีการประชุมกับทีมแพทย์ ผมอธิบายแนวทางที่ต้องการจะทำงานครับผมมีภาพในหัวชัดเจนเพราะผมไม่ได้อยู่ที่นี่ในปีที่แล้วผมไม่ได้มาเพื่อนั่งตัดสินใครฤดูกาลใหม่เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยกัน นอกจากนี้ครับมาเรสกาก็ยังพูดให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องการคุมเชลซีนะครับเขาบอกมันเป็นโอกาสที่ดีครับผมรู้สึกผ่อนคลายมากๆตอนผมคุยกับสโมสรเนี่ยผมมั่นใจในการตัดสินใจของผมด้วยเหตุผลของนักเตะที่เรามีเป็นพิเศษผมกังวลเพราะที่นี่เป็นสโมสรใหญ่ครับแต่ในเวลาเดียวกันผมก็รู้สึกสบายใจ ขณะเดียวกันสื่อก็ไปถามเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของโอซิมเฮนเฟลิกอะไรเงี้ยฮะมาเรสกาก็บอกว่าผมจะไม่พูดถึงนักเตะของนาโปลีหรือใครก็ตามที่เป็นนักเตะของแอตเลติโกมาดริด แต่หวังว่าเราจะดึงนักเตะบางคนเข้ามาร่วมทีมได้ นอกจากนี้สื่อก็ไปถามเรื่องเปโดเนโต้ครับว่าจะลงสนามในเกมกับแมนซิตี้ได้หรือไม่เขาบอกสภาพร่างกายของเขาดีมากๆนะครับปัญหาเดียวของเปโดก็คือเขาเพิ่งมาที่นี่ได้แค่ สองถึงสาม วันและจำเป็นต้องเข้าใจว่าเราต้องเล่นอย่างไรแต่ตอนนี้เขาฟิตสมบูรณ์แล้วถ้าตอบแบบนี้ก็มีโอกาสจบด้วยการเป็นตัวสำรองมีโอกาสสูงมากๆนะฮะ ขณะเดียวกันครับมาเรสกาก็ยังย้ำเรื่องของโอซิมเฮนกับเจ้าฟิลิกครับเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่ใช่นักเตะของเรานะครับในตอนนี้สโมสรรู้ดีว่าผมคิดยังไงหวังว่าเราจะดึงนักเตะเพิ่มเติมเข้ามาได้ก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลง ส่วนความพร้อมของทีมเนี่ยเขาก็บอกว่าเรามีผู้เล่นบาดเจ็บคนเดียวครับก็คือริสเจมส์ส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยฟิตสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับ มีบทสัมภาษณ์ของเป๊ปเพิ่มเติมครับเขาบอกว่านักเตะบางคนเนี่ยเคยอยู่ที่นี่ครับแล้วก็เอนโซมาเรสกาก็เคยอยู่ที่นี่แต่เชลซีทีมนี้ไม่ใช่แมนซิตี้มันคือไอเดียของเอนโซมาเรสกานะครับ ที่เหลือก็มีบทสัมภาษณ์ของพอสโคนิดนึงฮะแหมแกก็ขยันพูด เรื่องคอบบี้ไมนูกับซีดานครับแกบอกว่าเขาคือคนที่ใกล้เคียงกับซีดานมากที่สุดที่ผมเคยเห็นครับ ในการจัดการกับบอลการรับบอลและการฝ่าคู่แข่งนะครับ เรียกทัวร์แท้ๆนะฮะที่เหลือเนี่ยก็อามีเดียโกโมเดราย้ายไปอยู่กับสตาร์บุกด้วยสัญญาถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาโกสอลองโซฮะอดีตแบ็กซ้ายเชลซีมีรายงานจากโรมาโน่บอกว่ายินดีมากครับที่จะย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดหลังจากออกจากบาร์เซโลนาด้วยสัญญาแบบฟรีเอเย่นนะครับ แล้วก็เลอกิฟส์ก็รายงานว่าเชลซีกับสตาร์บุกกำลังเดินหน้าเจรจาเรื่องการยืมยืมตัวยอเย่เปโตวิชแต่ทีมจำเป็นต้องโน้มน้าวใจให้นักเตะย้ายออกไปให้ได้นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็ลุ้นนะฮะมีทั้งดีลเจ้าฟิลิกที่กำลังจะปิดได้ มีข่าวเชื่อมโยงกับเคียซ่าอีกไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนรวมถึงโอซิมเฮน ย้ำเลยฮะว่าท้ายตลาดมีลุ้นแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ